ร่องรอย เสือผ่อน โจรดังสมัยรัชกาลที่ ห้า ถึงรัชกาลที่ เจ็ด จากลำตัดเก่าแก่ที่สาบสูญ ชีวิตวัยเด็กถึงจุดจบน่าเศร้า ภาพ ประกอบเนื้อหาเจ้าหน้าที่จับผู้ร้ายเจ็ดรายที่ปล้นเกวียนพ่อค้าที่บ้านประทาบแขวงอำเภอนอกเป็นภาพตัวอย่างการจับโจรแถบอีสาน สืบร่องรอย เสือผ่อน โจรดังสมัยรัชกาลที่ ห้าถึงเจ็ด จากลำตัดเก่าแก่ที่สาบสูญชีวิตวัยเด็กถึงจุดจบน่าเศร้า เขาหมูดุด เป็นชื่อของภูเขาลูกหนึ่งในบริเวณบ้านหมูดุด ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ดินแดนแห่งนี้ถูกอ้างว่าในราวปลายสมัยรัชกาลที่ หก ถึงต้นรัชกาลที่ เจ็ด เคยเป็น รังโจร ของเสือมีชื่อในพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก ผู้มีนามว่า เสือผ่อน เรื่องราวของเสือผ่อนได้รับการถ่ายทอดในรูปแบบของ ลำตัด สื่อมวลชนชาวบ้านที่เล่าขานสืบต่อกันมานานนับแปดทศวรรษเรียกกันว่า ลำตัดเสือผ่อน พระครูมหานทีคณารักษ์เจ้าคณะอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดและกงสิมเกตโกวิทกรุณาเล่าว่าเรื่องลำตัดเสือผ่อนนี้ครั้งแรกแต่งโดยหยีเขียด ใช้ชื่อว่าอ้ายเสือจอมโจรชลบุรีอ้ายเสือผ่อนมีสองเล่มจบพิมพ์ที่โรงพิมพ์เกษมพาณิชย์เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง การพิมพ์ครั้งแรกนี้ไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก ภายหลังปราชญ์ชาวบ้านท่าพริกเมืองตราดชื่อนายทองเจริญสุขนำมาแต่งใหม่จนเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย เล่ากันว่านายทองนี้เป็นผู้มีความรู้ในทางกาพย์กลอนมาก มีอาชีพเป็นเสมียนของทางการเป็นกวีชื่อดังของเมืองตราดคนหนึ่งในสมัยนั้น คู่กันกับสหายรักคือพระสาธนธนากร มุ้ยชอพานนท์ อดีตสรรพากรเมืองตราด ผู้ใหญ่ประจวบเกตโกวิทวัย แปดสิบสอง ปีปราชญ์ชาวบ้านของบ้านท่าพริกอันเป็นถิ่นกำเนิดของเสมียนทอง เล่าถึงเรื่องลำตัดเสือผ่อนนี้ก่อนถึงแก่กรรมว่า ลำตัดเสือผ่อนแต่งโดยเสมียนทองเจริญสุขพิมพ์ที่โรงพิมพ์ศรีจันทร์จังหวัดจันทบุรีเมื่อราวสมัยรัชกาลที่ เจ็ด พิมพ์หลังพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ราคาขายเล่มละ ยี่สิบห้า สตางค์กล่าวถึงชีวิตของ เสือผ่อน ซึ่งเป็นโจรชื่อดังของภาคตะวันออก ช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ ห้า ถึงรัชกาลที่ เจ็ด เป็นชาวอ่าวคุ้งกระเบนจังหวัดจันทบุรีอาศัยอยู่ที่เกาะมันในและเขาหมูดุดที่จันทบุรีในคราวนั้นพิมพ์สี่เล่มจบโดยแต่ละเล่มมีเนื้อหาดังนี้ เล่มหนึ่งประวัติเสือผ่อนว่าเกิดที่ไหนเหตุใดจึงได้เป็นโจรเจ็บใจอะไรอย่างไร เล่มสองเริ่มเป็นเสือวีรกรรมการปล้นของเสือผ่อน เล่มสามโกนจุกหลาน เล่มสี่เสือผ่อนตาย ลำตัดเสือผ่อนทั้งสี่เล่มนี้ปัจจุบันถือเป็นของหายากและยังหากันไม่พบ ข้อมูลเมื่อ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า อย่างไรก็ตามผู้เขียนได้รับการถ่ายทอดเนื้อหาบางส่วนของเล่มสามจากผู้ใหญ่ประจวบเกตโกวิทผู้ที่เคยได้อ่านและร้องลำตัดเสือผ่อนนี้เมื่อวัยเยาว์ซึ่งจะได้เล่าร้อยกันไปกับชีวิตของเสือผ่อน เสือผ่อนจากเด็กชายถึงนายโจร บุญจริงเสนาะสันวัยเจ็ดสิบแปดปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไวยาวัจกรวัดท่าแคลงทายาทเสือผ่อนเล่าถึงบิดาของตนไว้ว่าเสือผ่อนเกิดราวปีพ.ศ. สองสี่แปดสาม สองสี่แปดสี่ อย่างไรก็ตามในประวัติของพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตแปดนายตำรวจชาวเมืองนครศรีธรรมราชที่เป็นที่รู้จักและยอมรับกันทั่วไปในภาคใต้และในจังหวัดอื่นๆในฝีมือการปราบปรามโจรผู้ร้ายในประวัติของท่านขุนปรากฏว่าเมื่อครั้งปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ท่านย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทได้ปะทะและปราบปรามเสือร้ายหลายคนเช่นเสือฝ้ายเสือย่องเสือผ่อนเสือครึ้มเสือปลั่งเสือใบเสืออ้วนเสือดำเสือไหวเสือมเหสวนเป็นต้น จากประวัติดังกล่าวปรากฏชื่อเสือผ่อนรวมอยู่ด้วยผู้เขียนไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดียวกับเสือผ่อนของภาคตะวันออกหรือไม่ มิตรแท้ไม่มีในหมู่โจรอมตะภาษิตที่ปิดฉากตำนานเสือผ่อนผู้ยิ่งใหญ่ ลำตัดเสือผ่อนเท่าที่สืบค้นมาได้ในปัจจุบันทราบว่ามีสี่เล่มแต่มีผู้จดจำไว้ได้เพียงสองเล่มคือเล่มสองและเล่มสามส่วนต้นฉบับนั้นยังหาไม่พบ อย่างไรก็ตามในเล่มสี่ซึ่งเป็นตอนจบนั้นได้ถูกอ้างถึงไว้โดยย่อในท้ายเล่มสามว่า เล่มสี่มีต่อสนุกพอน่าฟังมีตำรวจกองกลางออกไปยังกลุ่มใหญ่ ให้จับเสือตัวเอ้ที่ทะเลชายหาดให้ถูกปืนพิฆาตถึงชีวาดวางวาย สรุปได้ว่าเล่มสี่นี้กล่าวถึงจุดจบของเสือผ่อนนั่นเองบุญจริงเสนาะสันบุตรชายเสือผ่อนเล่าว่าก่อนเสือผ่อนตายเพียงไม่กี่วันเสือลูกน้องก็เป็นไส้ศึกเป็นสายให้กับตำรวจเนื่องจากทางการให้สัญญาว่าหากเป็นสายให้แล้วว่าจะผ่อนผันโทษให้เสือลูกน้องของเสือผ่อนนี้ไม่ปรากฏว่าชื่ออะไรส่วนภารกิจของสายลับคือให้เมียของตนนำเอาระดูไปผสมกับอาหารให้เสือผ่อนกินเพื่อทำลายความเข้มขลังของเครื่องรางและวิชาทางไสยศาสตร์ของเสือผ่อนที่ติดตัวมาตั้งแต่เริ่มเป็นเสือ เมื่อเสือผ่อนกินข้าวที่ผสมกับระดูนั้นเข้าไป ปรากฏว่าตะกรุดที่ห้อยคอตั้งแต่ที่เริ่มเป็นเสือมาก็ลั่นแตกทันที จึงได้รู้ว่าวิชาอาคมที่ได้ร่ำเรียนมาสูญสิ้นแล้ว ความคงกระพันฟันแทงไม่เข้าก็เสื่อมลงไปในคราวเดียวกัน เล่ากันว่าครั้งนั้นน้ำตาเสือก็ไหลลงอาบหน้า เพราะทราบว่าชีวิตเสือจะจบลงในไม่ช้า ต่อมาไม่นานตำรวจก็ได้เข้าจับกุมเสือผ่อน และมีการยิงต่อสู้กันท้ายที่สุดปรากฏว่าสิบตรีฟุ้ง สำนวนหายีเขียนว่าร้อยตรีฟุ้งระงับภัยกับขุนภูมิประสาทเป็นคนยิงเสือผ่อนตาย ที่อ่าวคุ้งกระเบนบริเวณต้นตาลแถวแล้วก็เผาศพที่นั่นเอง คุณฟุ้งยิงตอบยิงสอบลั่นตอบเร็วพลัน เหนี่ยวไกนกลั่นโดนที่ท้องเสือป่า เสือผ่อนเสียชีวิตเมื่อขณะอายุได้ราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเมื่อราวปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เวลานั้นลุงบุญจริงอายุได้เพียงหนึ่งขวบเท่านั้นสำนวนของหายีเขียนระบุว่าคือวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สำหรับที่ดินที่เกาะมันในจังหวัดระยองที่เป็นสมบัติของเสือผ่อนภายหลังทายาทได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า เรื่องราวของเสือผ่อนตำนานจอมโจรภาคตะวันออกได้รับการกล่าวขวัญสืบต่อกันมาจากรุ่นต่อรุ่นซึ่งหากมองในทัศนะของโจรก็อาจกล่าวได้ว่าเสือผ่อนประสบความสำเร็จควรค่าแก่ดุษฎีบัณฑิตสาขามหาโจร จนอาจทำให้ลำตัดเสือผ่อนกลายเป็นมหากาพย์แห่งมหาโจร อย่างไรก็ตามความสำคัญของเรื่องนี้ที่นอกจากจะสะท้อนประวัติศาสตร์แบบโจรโจรแล้วยังเผยให้เห็นชีวิตอีกด้านหนึ่งของชาวบ้านที่มักไม่ค่อยได้มีการกล่าวถึง คือชีวิตที่ถูกคุกคามความรู้สึกของชาวบ้านและการตีความความรู้สึกของโจรผ่านกวีชาวบ้าน สิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลสำคัญที่จะช่วยเป็นพื้นฐานในการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของภาคตะวันออกต่อไป